สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ โครงการ สวนดวงทองเกษตรสุขใจนะครับ ตอนนี้ก็ได้น้ำมาแล้วนะครับ ได้น้ำจากโซลาร์เซลล์มาแล้ว ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ต่อตรงจากน้ำบาดาลเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ3แผงนะครับแล้วก็ ท่อนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ submerse 1นิ้วนะครับ ตัวนี้ความลึกของบาดาลก็อยู่ที่16เมตรนะครับ16ถึง18เมตร นะครับตัวนี้ก็ โครงการต่อไปก็จะ ทำที่ให้อาหารปลานะครับตรงนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นทำเป็น เสายื่นออกไปนะครับกลางบ่อ นะครับเป็นที่ให้อาหารปลาไว้ได้เป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโครงการต่อไป หลังจากได้น้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำถือว่าไหลดีมากนะครับอยู่ที่แดดเหมือนกันถ้าแดดแรงก็ไหลดีนะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเต็มบ่อ นี่นะครับ นี่พี่เตียบนะครับช่างนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นช่าง <laughs> นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเหมือนกัน ที่ทำให้อาหารปลานะครับ ที่ตกเบ็ดที่พักผ่อนนะครับ ตรงนี้ เริ่มทำแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ก็ได้น้ำมา แล้วก็เริ่ม ทำที่ให้อาหารปลาที่พักผ่อนเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นมันจะทำไม่ได้นะครับตัวนี้เสาปูน2ต้น ความกว้างน่าจะประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้ว โอกาสหน้านะครับมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับโครงการ สวนดวงทอง เกษตรสุขใจนะครับ สวัสดีครับผม